ต้องเป็นทาสให้กับพวกผมไหม
ได้
ได้
เราก็ตกลง
เอาทุกวันนี้เราไม่ใช่ทาสแล้วนี่
ถ้าตอนนี้เราเป็นบอสแล้วเราก็เป็นบอสฝ่ายหญิง
ตอนนี้คิดซะว่าเราเป็นหัวหน้าทาส เข้ามา เราก็ต้อง
แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ต้องเรียกเจเจว่าซอหรือเปล่า
ต้องเรียกว่าหัวหน้าทาสเบอร์หนึ่งกับหัวหน้าทาสเบอร์สอง
เดี๋ยวนะ
มันแปลก
แล้วคำแล้วคำว่าซอนี่ใช้เรียกอะไรอ่ะ
เออเมียเจ้าของเมียเจ้าของเมียเจ้าของ
เครื่องดนตรีไทยไง
ไม่ใช่นะเพื่อน
ใช่เหรอ ใช่เหรอ คำว่าซอนี่เขาใช้เรียกว่า ใช้เรียกเมียเจ้าของแก๊งเหรอ
คำว่าซอเขาเอาไว้ใช้เรียกเมียหัวหน้าแก๊งอย่าไปใช้นะอย่าไปใช้นะไม่ให้ใช้นะคำนี้ประหลาด ทำไมห้ามใช้เด็ดขาด
ไอ้แกเอาจริงๆเอาจริงๆไอไอพีพีฉันไม่รู้ฉันคิดว่าพวกเราสองคน เป็นซอแล้ว
ไม่เอาใช่ไหมอ่ะเป็นซอหยี สวัสดีค่ะหนูชื่อพีพี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจเจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูพีพีกับเจเจจะมาคุมแก๊งทางด้านฝ่ายของผู้หญิงค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพวกหนูตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับทางฝั่งของผู้หญิง พวกพี่ๆทุกคนจะต้องเคารพการตัดสินใจของหนู เพราะว่าคำสั่งของหนูคือคำสั่งที่เด็ดขาดที่สุด
เพราะว่าเราเป็นหัวหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่เพราะว่าหนูเป็นหัวหน้าฝั่งผู้หญิงหนูไม่ใช่ซอ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
ที่บอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วแล้วหนูก็ไม่ใช่ทาสด้วย
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกหนูอยากจะพูดแค่คำสุดท้ายว่า พวกหนูรักพี่ๆแล้วหนูก็รักพฤษภามากนะขอบคุณที่เห็นความสำคัญของหนู
เฮ้ย
ไม่
กล้วยแล้วก็เราจะบอกว่าแก๊งเนี้ยห้ามคบกันเองในแก๊งนะกล้วย
ว้ามีแฟนเด็ดขาด
ใช่เพราะว่าผู้ชายทางแก๊งนี่คือของเรา
ใช่ แต่ไม่เอาหรอกแค่แก่ๆอ่ะแค่ของเจพีพีนะไม่ใช่ของกล้วยนะต้องไปหาผู้ชายเอาเองนะรู้เปล่าแก่ๆหนูไม่เอาหรอก
อ้าวกล้วยหมิ่นไว้กล้วยหมิ่นไว้โอ้ปากโคตรดี
คน
เฮ้
ยินดีต้อนรับนะกล้วย
ยินดีต้อนรับยาฮูยาฮูยาฮู
เฮ้มา
ยาฮู